คอมประกอบพร้อมเล่นเกมและทำงานครบจบในงบ 21,460 บาทเท่านั้น สเปคแรงคุ้มค่าเล่นเกมแบบ Full HD สบายใจได้ทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโอกราฟิกเขียนโปรแกรม หรือแม้แต่งาน 3D เบื้องต้นก็ทำได้ สเปคนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์ทุกสไตล์เลยนะ ออเดอร์จากลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่ จบครบพร้อมใช้งานทันที คอมสเปคนี้ได้อะไรบ้างไปดูกัน CPU AMD Ryzen 5 5500 Mainboard MSI A520MA Pro RAM Corsair Vengeance DDR4 16 GB 3600 MHz การ์ดจอ Galax GeForce RTX 3050 EX SSD Hicenemi M.2 PCIe 512 GB Power Supply Aero Cool Superb 600 วัตต์ Case Antec AX20 Elite ราคานี้รวมอุปกรณ์เสริมแล้วนะทุกคน มีอะไรบ้างไปดูกัน จอ Acer Nitro 23.8 นิ้ว 120 Hz หูฟัง Signo SR829 Mixer เมาส์ Razer DeathAdder Essential แผ่นรองเมาส์ EGA Type MP2 คีย์บอร์ด Oker และ Fantech ส่วนของแถมสำหรับเซตนี้กระเป๋าเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์ที่สำคัญเราลง Windows ให้ฟรีพร้อมใช้งานเลยค่ะ ใครที่สนใจกำลังจะซื้อคอมในปี 2025 แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกสเปคยังไง หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ The Tower Computer จัดให้ตามงบครบจบทุกความต้องการค่ะ